เดี๋ยววันนี้เลยแล้วก็ นะครับดูนะครับ กดฟันแล้วกดวิ่งนะครับ นะ ฟันรัวเฉย นะ เป็นลูกปืนนะครับ นะ กดฟันวิ่งนะครับ มันจะยิงก็จะบักเลยครับ เนี่ย เดินไปจิ้มจึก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  ไม่รู้ได้หรือเปล่าไปลองทำกันนะครับ จบไปแล้วนะครับโอเคครับ